งียบใช่คะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เจซีมาย่างตลาดเด้อจ้า เสาร์นี้มาเป็นมือกลองให้เจซีจ้ะ
คือมีดสิมแต่ว่าป่านแก้วตายแท้
เงียบเงียบตลาดก็ได้พี่น้องเอ้ยยังมืดอยู่
มืดยังเศร้าๆอยู่พี่น้องเอ้ย ตลาดค่ะหายไปสองโอ้ยหายไปอาทิตย์หนึ่ง
ป้าดโทลูกไผ่คนงาม
มืดใช่ปะ เห็นนะเห็นดิฉันอยู่ปะคะ คือมืดแท้
เห็นตัวเนาะไผ่สิบ่เห็น
นมกับบ่อยากซ้ำกันปะได้นะคะมันนี้เอาบังโม่ยัดใส่จักลูกไปได้
เอาโลด น้องกับน้องเมืองน้อยเมืองใหญ่
อืม
น้องก็ได้สงสัยน้อง
ไปเฮ็ดบ่ทำกันหมอก็ได้หมอตาเอียง เบิ่งซะก่อนนะคะ
บ่แม่นแต่ได้ลูกนี่กินนมเบื้องหนึงหน่อยเบื้องหนึงใหญ่ได้
เขาอยู่กันลูกผัวนั่นที่แหนค่ะ
กิฟเลดี้นะมาเดิน
แหนพันแหนแต่ข้างเดียว
อันมีกิฟเลดี้นะมาเดินแต่เศร้านี่นะ
แหนแหนแต่ข้างเดียว มาซื้อยันซอยข่อยเด้อ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าใช้เซ่
อย่าแนมช่วงล่างนะคะมันลามหลาย
เอาอะไรช่วยพี่คะ
จักสิเอาเนี่ยคุณพี่
กิบนะหามีกิบมีกลโทงหนู
คนเงียบเลย <laughs> เวียดคนย่างมัน
เออเนาะ วันนี้มันมีงานดองค่ะ
งานดอง
มันก็เลยเงียบ
มันก็เลยเงียบ
แมนอุ้ยมีเสือ
จ้า มีดันหนูมีดันเครื่องดันแบบนี้
ดันก็จักสิดันอีหยังน้องนะบ่ได้มีอีหยังมีแต่กระดูกดันกระดูกนี่แหละ
มีดันไม่มีดันนะจ๊ะ
เครื่องในมีแต่เครื่องใน
ใหญ่หนูอันนี้อันนี้นี่รุ่นเจ้าซ้ำนี่
บ่
จ้ะ
โอ้ยห้องพอทรายพอได้สิใส่เนาะแม่นบ่
เอื้อยนี่ได้ใส่ส้นสี่
นั่นบ่
เออน้องม่วน
มาซื้อเนี้ยกินไปก่อนเลย
หลายคนเลยหนูจ้า
จังมาซื้อเครื่องในมาต้ม
จ้าเครื่องในเมื่อโต
เอาอีหยังคะของสิไปจำหันจำเพนให้หลวงพ่อเนา
ก็ได้ลง
บักคา
ก็ในแรงลงพีนั่น
เอา เบิ่งหน้าเจ้าของปะเขา
เออเอาป่าอันนี้ โลหน้าไหนก็จะขายโลหน้าไหน
เออแล้วเท่าไรนี่นะ ข้อแล้วไล่อ่ะ
อืมจะตัวยังไงพี่น้อง
แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ ฮะ พริกเจ้าข้าวซีมึงดูมันเผ็ดบ่
มา
อุ้ยไอ้เนี่ย
ร้อยแปดสิบตัวใหญ่นะ
บักเพชรจะบ่เพชรคนเพชร
เอาบ๊อบคอ
อืมเอาไปคอแล้ว
เออเอามาเอาคอโลหนึ่งค่ะ
เออจับ เออจับเลยปะกอนะ
ก็เดี๋ยวว่าสิจับเองบ่
จับเอาเองเนี่ย
พอแล้วมัน มันคาว มันคาว
ปะกอนี่คือปะข้าว
โอ้ยสำเรื่อยเลยนะ โอ้ยมันบ่หนาวเด้โอ้ยอากาศดีหญิงสิหนาวยังคะ หน้าฮ้อน
แหกมันใจป่าเนี่ย
ห่อนแต่เพิ่นเลย
มีแต่ว่าช่างผัดถือเงินมาอยู่บ่ค่ากระเป๋าห้าบาทนี่
บ่แม่นกระเป๋าดอกกระสอบได้นี่นะ
มีแต่เหรียญคลอกคแลกเดี๋ยว
หนูล้างน่ะเนียนเนียนเนาะหนู้
โอ ยลืมใส่อันน้ำหอมนะคะจะฝากก็เด้อ
โอ้ยตายเลยพี่น้องเอาเนี่ย
หนู น้องหนู
ฮะ
ล้างน่ะเนียนเนียน
โอ้ยเนียนมา
เนียนเลยขี้กาก
มีแต่สังคังมาจาก เอาขอยบ่ได้เอาเงินมาเลยได้
อืม
แล้วโลด
มีเงินห้าร้อยนึงอีน้อยตายแล้ว สิบ่ได้ไปหายืมเงินจากตลาดอีกวะ <laughs> ฮอโลอยู่ไหม เออ โลละสิบสองขีดละว่า มีการดึงเกตขึ้นอีกนะ หนึ่งโลค่ะ อ่ะ เมื่อต้มสมหัวมันก็เอาลงจำหัน
อืมเฮ็ดต้มยำก็ใส่ลงตัวใหญ่
หอยก็มีนะคะ หอย หอยคูขี้ตมก็มีค่ะ จะขัวบักขัวดอกมาแล้วก็ขั้นขั้นใส่ขี้ตมแล้วก็เป็นหอยขัวเพิ่นว่า
ไปสิดูเฮ็ดให้มือเปื้อนก็ดอกเนาะ
ไอ้คันในมือดำเลย
เออ
ไข่มดแดงก็มีนะคะบ่ได้อันซื้อเมื่อถ่ายคลิปค่ะ ไข่มดแดงคือไข่ตรงตรง อะไร เธอบ่ได้มาขายของมื้อนี้
ใช่เท่าไหร่
ของอะไรเอ่ยนี่ค่ะ
ร่วมกันเลย ร่วมกันพริกสองพริกนะร่วมกัน
กับ มะนาวค่ะ
เออ ใส่ร่วมกัน
มื้อนี้ก็สิบ่ได้ซื้ออิหยังหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะสิพาสิพาลงไปอันห่อผู้อยู่เพื่อนงานครับพุ่น
ลองเบิ่ง
อืมเมื่อวานนี้ว่าท่านได้ห่อบ่มีเวลา
เป็นแต่เข้าเจ้าได้ยินเลยอยากเมียนไว้เนาะ
โอ้ยเขาเจ้าเตรียมไว้ให้อยู่
ว่าเราสิไปห่อ
ยังนี่พ่อบ่
อะไรอีกคะ
เอาแต่บางนาวแล้วเพิ่มแล้วมักเล่นจังไปหาเบิ่งมักเล่นอัน
เกียร์ไม่เอา
สิบบาทบางเล่นนั่น
ทางคนกัน นี่พาเอาไปหาเลาะเบิ่งซะก่อน
ซื้อมาให้มะนาวค่าโตปะคะ
สิบบาทห้ายังสิมาว่าบ่ได้
จักบาทนั่นน่ะ สี่สิบบ่
ห้าสิบเลย
โอ้ยหา
สิบหนึ่ง
อันนี้เศร้าเศร้าอันนี้สิบโอ้ย
เยียดเยียดค่ะ โหโท
ค่ะ
ไหนเอา
เอาร้านสาวกับมาบ่ ได้อีหยังเจ้านะ
หลานสาวเขาก็มา
บัดดีไปลุงได้ไหม
มาเด้อ สบายดีหรือไม่เมิดสบาย
กันผู้บ่าวได้
บัดดีไปลุงได้ไหม
ดี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อตลาดสิวายเลยเด้อมา
อ่า
ก็เจ้าสิเลิกแล้วบ่เว้ย
เออเอาเอา
ตลาดสิวายเลยเด้อพอได้พอได้ซื้อข้าวมาซื้อ
เอาซื้อยาต่อยนั่นมืออื่นจะเอามาแวะให้มัน
ได้หยังนั่ง
สบายดีพี่น้อง บอกลูกนะแม่ได้ปลา
ลุงจะได้ป้า
น้องทิพย์
มันสุดนี่นะมานะบ่แม่นลุงป้า
มาขายป่าซอย เออป้า
ว้าย
ปลากันน้ำนี่เราบ่หนาว
ว้าวเนี่ยคอยสิบ่ว้าวน้ำเพิ่น มันอยู่เฮือนจังลุง คันมาแล้วนี่นะป้าผู้ป้า สวัสดีค่ะ หายไปหนึ่งอาทิตย์แม่งามกว่าเก่ามาบัดนี้ เหรอ บนเลี้ยวมิจะสิเตรียมไปห่อนี่พี่กระสอบ
คนงามก็สิไปอันหาผักสิ
อ่ะ
ว่าเรามีแต่จิเตรียมไปห่อจังว่าเขาเจ้าเมียนซีนเมียนไข่ไว้ละแล้ว
งามป่านนี้เพิ่นสิไปให้ไปภาคซีน
จะเงินในนี่นะ
แม่นบอกเอ้ยเงินก็ถือมามัดน้อยเดียวนึงนะ
ไปใช่ละเพื่อนเด้อไปนั่งโอ้ยปะนาว
ฮะ เอาของหวานไปเมื่อไปกินบ่ได้หนาวมื้อนี้นะเว้าหรือบ่ได้หนาว
อืมเอาอันนี้จะทง
บ่ได้หนาวนะมัน
เอาแน่ทงหนึ่ง
ตายนั่นย่างกันเองว่า
เก้าบาท
แม่ว่าก็แม่ว่าที่ว่าตายแล้วพอแห้งนะซ้ำสิเพีย
แน่ละเช้ากับบ่อยู่บ่มื้อนี้ เออ
วันนั่น
เฮ็ดหยัง
ลูกบ่ได้มื่นเท่าตาคือว่ารับในไป
อ๋อ
เฮ้
ไปต่อเลยเลย
ไก หมดยังเลย
บุญคนตาย
แล้วโหดเช้า
ต้องอะไร
ของเช้า
ค่ะยี่สิบบาทบ่ต้องทอนเด้อขอบใจ
จึงแม่นซาด
เอ้า
ต้องช้อนเบย
เป็นหยังโอ้ยบักสลอยเนาะอยากซื้อซอยเด้
ซื้อนะแม่ คนงามนะ
เฮ้ยจะแม่นว่างามได้สุดนะ
เออ
ขาดแล้วชื่อใหม่ได้สุดนี่นะ
เดี๋ยวพ่อย่างมึงซะก่อนมันสิบ่ฮอด
เออ
นั่นไงก็สิบ่มี
เจ้าท่านเมืองไงบอก
แว่ผู้ห้าถักแว่เบิ่งซื่อๆดอกว่า
ดีเอื่อยมาขายผักพี่น้อง ไปสักก่อน
เอาห่อเฮือนงานเขาเหรอวะพวกนี้ อย่าบายแห้งเด้ออันนาง
ไปเป็นอะไร
นางสิติดมือ
แต่งงามเด้อไปงานดอกเด้อรัดเคยนั่น
เปื่อยแล้วคนน่ะบ่ได้ธรรมดา อ่ะ
เห็นบ่
ฮะ
ไปรัดเคยนั่นงามงาม
โอ้ยเวลาไปรัดเคยยันเคยเขาตีกับบ่ทองแตงอันนั้นได้แต่งธรรมดานะ
ไข่เบิ่งเด้อเสือมีแนวมากเด้อลูกไข่เอ้ย มีแจแมงเคงแจวัน
อืม บ่ได้เอาลูกชายมานำบ่มัก
ลูกชายนะไปเฮ็ดงานแหละเด้อลูกชายนะ
เอานั่นแหละ
อืม
บ่บ่มี
นั่นน่ะสั่งเด้ลูกชายก็ได้
ฉันว่าลูกชายบ่ได้เอามานะของมันแนวมักอยู่เฮือนเฮ้ย
ใจมาตับลัง
แม่นบ่ นี่ผู้บ่าวขายหมู
คือว่าห้ามจะได้เบาๆกะ
เฮ้ยลูกโตก็เบิ่งเองแบบแบบแปลกๆ
อันเราเคยเห็นเจ้าน้องสุดงามมาจาก
เอาอยู่หมู ไปงามอยู่
งามบอกเพิ่นดูงามลูก
นะบ่ลูก ไปงามบ่เขาบ่กัดดอก
เราสวย
นะผู้น้มข่อยใหญ่ก็น้มแม่เจ้าอีกเฮ้ยน้มแม่เจ้า
เอา
จอแบน
บ่เอาก็สร้างหมูนะ
ผู้บ่าวหน่อยเป็นตาหากแต่ว่าขายหมูนี่ โลเท่าใดวะ
อืม
บ่หมาตอนนี้ เอาไหมเอาลืมนะบ่
ฮะ
ไข่หมดแล้วบ่
ไปหมดแล้วตอนเท่าไร
นมตรงเนาะ นะ
ทางแน่เอื้อยว่าว่านมตรงเนาะนะ
หัวตรงกับข้างหน้าแข็งง่ายจังว่าพ่อเห็นข้างนึงนี่
พี่เอื้อยทั้งลังพี่ช่วง
เออโอ้ยเอ้ยข่อยนะมา ได้ยังเอ้ย
จ้างอาซื้ออันนี้นี่
ผักส่งผักซี ซื้อปลาคอ ซื้อมาต้มหัวมาลงจังหัน
ขันหัวเพิ่นว่าเอาลงจากน้ำว่า
อ้าวอย่าพอเพิ่นมากินแบบมันมีมีใส่มันยังเลยเนาะเพิ่นเจ้าปลาคอเพิ่นมากินใส่มันของแซ่บเฮาก็กินเนื้อมัน
ขอบเป็นตาบาปกินหัว
โอ้ยบัว โอ้ยอยากเอาพัวได้ไปเฮ็ดงานดอกนี่มันเนี่ยพัวนี่
โอ้ยอัน
สีดอิหยังเข้าไปคือมันใหญ่เด้อเอ้ย
เดี๋ยวเสีย เอาหมักบวบเนี่ยนั่น หมักบวบนะซองกล่องทั้งหน้านี่
บ่ จะสีดอิหยังเข้าไปผู้มันคือใหญ่ลึงอยู่นี่นะมันบวมได้นี่นะบ่มันตาย
เนี่ยบ่มักกับบ่ใหญ่
หมักบวบนะ
ทั่วตายตรงน้ำบ่จัก
ทั้งไงทั้งเฮาบ่
เป็นตะวัน
สามมัดเช้า
มักบ่
เออ
กล่องละสิบบาท
กล่องละสิบเอาซองกล่อง
สองกล่องหาบ่
บัดว่า
ต่อคือได้เลยคะ
ต่อขึ้นหรือต่อลง
ข่อยเอาปลาขาหัวมือห่วยอยู่
เก้าบาท โอ้ยอย่ามาไกลแล้วเด้อพระค้านะแม่น่าพิษกรรมได้นี่นะ
โอ้ย
รู้ลูกลูกตายตรงน้ำเมื่อเช้านี้
บัดว่า
เก้าบาทค่ะขอบตัวบ่ห้าบาท
ไม่นางนั่นน่ะเด้อมูลูกย้อนเด้อ
บัวบ่เอากระยา
อย่านางยิงย่อได้มูลูกขี้ย้อน
ห้าบาท
มันย้อนได้หมดลูก
มันย้อนเพราะแห้งแล้วบนลูกมันต้องห่วงดอก ซื้อบ่โอ้ยอันนี้ของกินคือแม่น
คือว่าบ่
อย่าว่าก็เด้อคันกลับมาคันมันหวานจังสิกลับมาคันบ่ลืม
บ่ มะขามเราบ่ได้แห้งบ่จ้ะ
อันตัวให้ซีมกับหวานได
งามอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ
อืม
โลนั่นแหละเนี่ยนะ
อีกแล้วบะ
ก็จะก็ขายถูกแล้ว
อืมกับหวานอยู่
บ่เอาบ่บายบายค่ะ
ว่าเฮ็ดเฮ็ดหน้าไปตามสงสารอืมอืมเอาซอยซะ อ้างเด้ อย่าว่าเด้เอาเอาไปให้ซีมมันตัวหวานบัดตัวตัวนี้ไปว่าบ่แม่น
หวานคือกัน ต้นเดียวกัน
ขวขวานในมะขามสาบแจ้งจะได้ บอกขวานในมะขาม <laughs> นี่หาเงินนะแม่ บ่ได้เขาไม่ได้เป็นคนตลกเด้อ โอ้ยคนหัวบักกล้วย
ได้ยังล่ะ
โอ้ยนมกะไร
โอ้ยกินฮอดเด้บ่เห็นหงเนี่ย
กินหอดแห้งเตะ กินหอดแห้งแห้งมาถอยโทรหาคือมารับสายสัน
โอ้ยจะโทรมามันคนละเบอร์
นั่นนั่นแหละเปลี่ยนอยู่ไล่ๆอยู่อันเบอร์โทรนะก็ได้
เบิ่งนมเจ้าเด้โอ้บ่เบิ่งกะยาหน้าเขาสิเข้าป่า
อุ้ยนี่อุ้ยใจ เอาเกี่ยวยังกับความนมกับปาก
บ่มันเบิ่งเหิงมันสิเข้าอันนี้แล้วมันสิคือ
ตาต่อ
เบิ่งสองคนก็พอเขาสิเห็นนำ
บ่ว่าน้ำดอก
ไงนี่ส่วนคือเจ้าฮัก
แล้วไปซื้อได้ผู้สาว
ว้าเจ้ามาเป็นพ่อค้าอีกไว้เลย หรือมาเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้หานใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเราบ่ได้เสือผ้าลายแล้ว
เอาแล้วแล้วไป สิไปอยู่บ่ โอ้ยได้ได้ยังว่าท่านได้เต็มตา ฮะ ไปแล้วไม่ได้ได้เป็น
บ่เห็น
เอาคือยังว่าท่านได้ลงอยู่
มาซื้อซอยดีกว่าเจคนงามเลย
อยู่อย่างเงี้ยจะบ่ลง
ตัดหญ้าขาหุ่น
อ้าวญาติผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผ่านว่าบ่ลงนี่พระยัง
ยิบเนี้ยเขายิบแล้ว
เอากะลงแล้ววะ
ลงก็ห้องน้ำลง
ไปหากินอิหยังตะละ
หากินข้าว
โอ้เนี่ยเฮียซับไปหลอน เมื่อละบอกหาเนี่ยหาอยากซื้อนะหรือว่าหาเงินเงินซื้อ
มาซื้อซอยแน่เจ๊
โอ้ยตายแล้วเจ๊
เจ๊คนงาม
บ่ซื้อกะเบิ้งกะบ่ได้บ่ไม่ไง
เบิ่งโลด
นะ
เออเบิ่งแด
โอ้ยอย่าตีแห้ว อย่าตีแห้วเบิดแล้วไม่ได้เกี่ยวหมากไม่ใช่สีบ่อยู่ มีแต่อีลิซี่มา
คือข้าวโพดตีข้าวโพดซอยแดงปลา
สร้างอะไร
ปลาน้อยปลาข้าวไข่อะไรได้นี่
เออกะสิน้อยอยู่จนเดียวบ่อยากเห็นหน่อยนี่หรอ
มาซื้อซอยแดงสักอย่าง
ไม่ได้ยังคือซอยแดก็ได้เอายุคพักอันนี้
ไปหยัง สิไปอ้อมใส่หยัง
เอา
ก็มีก็มีเขียดอ้อมบ่แซ่บ
ปลาข้อเจ้าหน่อยดิจะกินอะไร
แกงใส่บักบวบ
อ๋อ
หอยอ้อมผักกุ้ง
อย่าพาไม่ไง หลายกระดอก ยังตัด
อืม เพื่อย่องบ่
โอ้ยน้องก็ไหลไหล ร่างทางใจมันมันบ่มันจังบ่เห็น หอดเลยได้นี่นะ อีว่า หมาอีหยังอ่ะ ถาม บ่ได้บ่ได้ซื้อเด้อซีมมันเป็นตะแคบอยู่บ่
หมายหยังคือเป็นนั่นน่ะ
ถาม จะใส่อีหยัง
กินของเขาเจ้าแล้วเพราะว่าจักใส่อิหยัง
แซ่บ ซีมยังวะเฮ้ยขอซีม
สิปลาได้เจ้
ปลายังฮะ
ปลาข้อน้อยข้อใหญ่
ปลาข้าปลาอู้ตัวนี้ให้กับตัวใหญ่ค่ะ
สิบ่หอมเด้อ
โอ้ยมันจะตายแล้ว
พักกะมานี่ เมาโลดได้นะ
อ้ายปลาก็เบ้ารถแบบ
เมาคือ
นะพาที่ฮอดซื้อแล้วปลาข้อนะก็ได้
ผักหอมเด้
โอ้ยอันนี้ก็รุดเลยนะก็เหยียบบัวฟาดลงนี่
โทษโทษ
น้อยนะกว่าเขากะมาได้นี่นะ
มันก็มาเดี๋ยวมามาสวยแท้
เพราะว่าตื่นสวย
โอ้ย ก็บ่ทันเลยนะ มาเด้อมาเด้อตลาดสิไว้แล้วผู้ใดบ่ทันได้มาซื้อก็ได้
เฮ้ยขันเหยียบชนกลางนั่นน่ะนะ
อันไหนอันนี้เองนะปะ
ตัวเหยียบชนแพ้น่ะเฮ้ย
มันรุดนะปะ
แขวแต
รุดแล้วนะ
แขวออก
ไปกลางได้
โอ้ยหิวจนแขนโกงเฮ้ย
โอ้ยน้อยจะได้เด้
จังมา อดโพ บ่ว่าอันค่าเจ้าดอกอันนี้นะก็หิวจนกล้ามขึ้นบ่ได้แขนโกง
ผู้สาวยังคือกล้ามใหญ่แท้
อ้าว เจ๊สีคนงามมีมาลามกล้ามใหญ่ หมดแล้วบัดนี้ เมื่อค่ะพี่จะลงเตรียมลงไปห่อบัดนี้ ยังเมื่อก็มา เมื่อก็มานี่นะ เอาผมก็เห็นมึงอย่าง โอ้แนวนานบ้า โอ้ยซื้ออันนั้นนี่กินบ่เป็นดอก มีแต่พ่อค่ะจะซื้อหลายหลาย
เฮ้ยองุ่นก็มีแอปเปิ้ล
เงินน่ะหมดแล้ว
ลงไปอันงานเขาผุ่นเขาถ่าอยู่
เงินน่ะ เงินน่ะหมดแล้ว
เฮ็ดหยัง มันสิเบิดบ่เงินถือมามาหน่อยเดียวนึง จะซื้อหยัง
ไปซื้อตีนน้ำเถา
ซื้อตีนวะ
เอาก็ไปซื้อแล้วไหมเจ้า
ซื้อแล้วก็เมื่อได้พ่อได้ป่ะนี่ พ่อได้ละอายคนได้ผู้อืม
โอ้ยเขาก็สิลักอาย เออ
ซื้อบาทาไก่ในพะไย
เอาตีนไก่น้ำเถานั่น
คนในพ่อใหญ่
เท่าไหร่อร่อยหนึ่งบ่
เอากับเราก็ขายสำนันบ่ฮื้อแนวใดแหละ
โลแปดสิบเอาร้อยหนึ่งเอาโลสามเปิ้ลโลสามขีด
เออ เอาหมดร้อยแล้วนี่พอดี
ตัวนมเขาได้
นดก็สิรุดนมมันก็สิรุดออกแหละ
อิหยังล่ะนะ
ข้าวต้ม
ถ้าอุ้ยมาขายเครื่องพี่เนาะ เออ
ต้มมาเสียไปวัดเอากินกล้วยไว้
คนบ่คอยลายนะมื้อนี้ มันงานดองเขาเจ้า
คนแถบบักหลายพี่น้องมันงานดองค่ะมันนี่ก็ได้
อุ้ยตีนไก่แล้วคืองามแท้จะตีนใหญ่ๆอีตู้
ไก่งามได้
เขาสวยใหม่ๆเลย
บ่เอาเล็บบ่ได้ <laughs> ติดใกล้บ่เอาเล็บบ่
เมื่อแต่ก็ตัดเล็บมัน
ได้ยังคะ
ได้ชิ้นหมู
บ่ได้ลงงานบ่
ลง
ใช่ว่าแม่มึงลงแล้วโอ้ยแม่มึงว่ามึงลงแล้ว
ลงกับมาใหม่มาเต็มโต๊ะ
แม่นบ่
เพิ่นแหละงามหมู่ละกินไล่
สิเฮ็ดงามอยู่บ่ ฉันบ่ได้ใส่ชุดนี้นะคะ
เอาอยู่กับน้องตั้งแต่ตีสามเต้นอยู่ในหมอกกันได้ไหมล่ะเนาะ
ฉันยันเจ้า ยันเจ้าบ่าวลง
อีหยังอะน่ะน้องอยู่กับ คุณ
ขนมไงเสื้อสองสามตัว ตื่นมาญาตั้งแต่ตีห้า
เอาบักทั่วก็มัด มาจ่ายเด้อนี่เอาบักทั่วมัดหนึ่ง สิบบาทบ่ เอินมาจ่ายแล้วบ่มีเงิน ยังอันผักสลัด สองสามคุม เอาเหรียญมาจ่ายในสิบบาท ซื้อซอย
มีแต่ให้ซื้อให้ซื้อไปเบิ่งได้ผู้สิซื้อนะมันสิบ่มีขี้สิเจเลยนี่ หาเงินอีกก่อน เต่ามันใหญ่โพดโพ
ยามัน ขี่จ้ะ
เต่าน่ะใหญ่ อ่า
ได้หมดแล้ว
ใช่
สิหมดแล้ว
หืม
จังว่าแล้วกันเงินเพิ่นมาซื้อมา
โอ้ยเบิ่งสิซื้อซิมนี่ มันแล้วมันตัวซะก้อยกับปอมบ่นี่นั่น
ก้อยกับป๊อม
อันนี้นั่น
ถูกเพชรบอส
กินแล้วในงานน่ะมื้อบ้านน่ะมันต้องซื้อ
แล้วแต่เฮ้ย
แล้วสิกินอีหยังเฮ้ย
เอาข้าวโพดห่อกาบนั่นนี่แม่นแต่ว่านะ
กาบห่อบักข้าวโพดอยู่ไส
นั่นบ่แม่นบ่
ให้แมว
อีหยังเนี่ยนะขนมบ่
ขนม
เออ
น้ำเผิง
เออเอาโลดนั่นแหละ
พี่กาหอยพี่
เอามาใส่ถุง
โอ้ย
เก้าบาทสิบบาท
เว้ากับบ่ม่วน
หาอีกก้อนเงินนี่ก็จะเป็นหายาก ได้
ก้นยังไงอยู่
ที่แทงไปอันเบื้องลายมืออยู่เรียนนี่นั่น
โอ้ ย
โอ้
พอทอนข่อยก็บ่ได้มีเงินดอกนี่แม่มีบ่
ค่ะ
ไปเบิ่งลายมือให้มันเฮงกว่าเก่าได้มากกว่าเก่าหลายกว่าเก่า
สาธุ
แหม่บ่มีแต่
ว่าสิพันถึงเลขอีพันมื้อนี้ขึ้นเลขสิบ่ออกเลขเวียดบ่ยิง
เช้า
ไปได้เมื่อวานนี่นะเบิ่งลายมือนั่น แม่หมอน่ะเบิ่งแม่นบ่
ค่ะคือ
แม่นแล้วนะเพิ่น ก็ย่าไปแล้วพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิลงงานค่ะแล้วล่ะค่ะ
ข่อยก็สิไป
อืมหายไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะเป็นอะไรคะงามขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่
ได้อีหยังแน่
กามีหยังค่ะมีหมูมีกรีนปลากามปลาคอโอ้ยขนาด
โอ้มื้อนี้ มื้อนี้เจซีบ่ค่อยกินผักนะพี่น้อง
เอาเฮ้ยกินผักหลายสัปดาห์แล้วค่ะก็กินนั้น
เออ
จีดกินป่าแน่ค่ะสิได้สลัดขึ้นนะคะเวลาพี่น้องคะลงไปห่ออยู่งานพุ่นละค่ะมื้อนี้ก็ได้ปะ มื้อนี้อาจจะมีเมาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
สวัสดีพี่น้อง
อย่าว่ากันค่ะแต่ว่านางเฒ่าน่ะตายแล้วค่ะเมื่อคืนนี่นางบ่ได้ไปดอกมื้อนี้นานเออบ่ต้องถามหานางเลยค่ะ
จักแล้วตายก็ลุกมาได้คือเก่าหั่นแหละ